ไม่เป็นไรหรอกพลาดบ่อย
อ่าทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาของกินกันที่ถนนบรรทัดทองนะ แล้วตอนนี้มาจอดรถอยู่ที่สเตเดียมวัน ค่าจอดรถชั่วโมงละห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวมาดูเราจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงพอ ไป
ๆไป
ไปกัน
ไปกัน วันนี้มีเป้าหมายอะไรนะที่ว่าดูไว้ว่าของอร่อยบรรทัดทองของเด็ดๆเลย
เออจริงนะอยากมากิน
แล้วก็บอก
ร้านขนมร้านเค้กอะ
อะไรนะ
อะไรนะเลเยอร์เลเยอร์
ที่มันเป็นช็อกโกแลตนะนะ
ใช่ แล้วก็ร้าน
ว่างว่างว่ะ
ขนมไข่เตาถ่าน ร้านหาบค่ะ
มีงบพันเดียวพอเปล่าวะเนี่ย
มานะก็วันนี้นะจะมาเลือกกินแบบของที่อยากกินในงบหนึ่งพันบาท ย่านบรรทัดทอง ไม่รู้จะได้กินอะไรกันบ้างเนาะ
มันชื่อร้านอะไรนะไอ้ไอ้ขนมปังเลเยอร์มันมีชื่อร้านนะ
ก็น่าจะเลเยอร์เลยไหม
แต่มันอยู่อยู่มันก็อยู่
อ่า เค้กเลเยอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ปากทางนี่
แม่ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนบรรทัดทองแล้วนะคะ
ใกล้ๆก็ได้
วันนี้เราจะมาตามหาของที่อยากกินในงบหนึ่งพันบาท
ชื่อร้านแต่ว่าฝันที่เป็นจริง
อากาศค่อนข้างร้อนนะคะทุกคน ฝนเพิ่งตกไปอ่ะอบอ้าวเนี่ยของที่เราอยากกินอยู่ไหนหนอ นี่ไงฉันเจอหาบแล้วทุกคน
อะไรนะเนี่ยเหรอ
เจอขนมแล้ว เจอร้านหาบแล้วค่ะ มาแล้วที่แรกของเรา เขาอยู่ตรงจุฬาซอยสิบสี่นะคะ นี่เราเดินมา โอ้ อันนี้มีคิวไหมเนี่ย ว้าว มาแล้วทุกคน
ทางนี้เหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวจัดไปนี่คือจุดประสงค์และจุดแรกของเรา
ใช่แล้ว มา อันนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่หน้า เราอยู่หน้าร้านหาบแล้วนะคะ อันนี้คือ ร้านขนมไข่เตาถ่านนะคะ ที่เรา จะมากินกัน ร้านแรก ในงบ
คนไม่เยอะเท่าไหร่
หนึ่งพันบาท
โอเค
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ในงบหนึ่งพันบาทนะ
อันนี้กี่บาท
ร้านแรกเดี๋ยวมาดู อ่า
หกสิบเจ็ดสิบ
มาดูนะ
อ๋อมีหลายแบบ
เขามีหลายราคา อ๋อ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปสั่งกันก่อนเนาะ
ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ขอดูราคาแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
อันนี้พี่อยากแบบสั่งแบบ ซื้อไปฝากด้วยได้ไหมแบบแช่
อ๋อ
เก็บไว้หลายวันอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ครับอยู่นะครับอันนี้เป็นแบบกลับบ้านหรือว่าไปต่างจังหวัดไปฝากอยู่ได้เจ็ดวันเข้าตู้เย็นครับ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ โอเค
อยู่ในตู้เย็นได้สี่วัน
มันมันมันจะเหมือนกันเออหมายถึงเป็นไส้เนยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เลยเหมือนกันต่างแค่เย็นกับร้อนครับอันนี้จะเป็นแบบกลับบ้าน
อ่า โอเค
อยู่ได้สิบสี่วันครับ
โอเค งั้นพี่เอาอันนั้นกล่องนึงแล้วก็
เอ่อ
ทีนี้ พี่อยากได้แบบนี้อ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นดิฟ
ทานเลยมันต้องรอป่ะคะ
ดิฟซื้อไปจิ้มเพิ่มครับ
อ๋อ เป็นดิป
ใช่ครับสั่งสั่งนี้แล้วก็ซื้อ
สั่งขยะ
อ๋อสั่งนี้แล้วสั่งดิปเปอร์
อ๋อโอเค สิบชิ้นก็พอไหม
อืม
พี่เอาแบบว่าสิบชิ้นค่ะ แล้วก็เป็น มันเป็นดิปมัทฉะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นดิปมัทฉะหนึ่งที่ค่ะ โอเค
เอสหนึ่งแล้วก็ดิฟ
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับเป็นสองร้อยสิบบาท
เกิด
เนี่ยทุกคนได้แล้วค่ะ ขนมหาบนี่ ขนมไข่ร้านหาบนะคะ มีดิปมัทฉะด้วย เดี๋ยวไปลองกินกันดู มันเยอะมาก นี่คืออะไรเธอ เราอยากกินอันเนี้ย เราอยากกินอันนี้ด้วย มันแท้ไข่เต่า เราชอบ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ขายให้หน่อยครับ
มันแท้
เท่าไหร่นะคะห้าสิบบาทจ้า ได้มาแล้ว
กี่บาท
สองอย่าง อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้สองร้อยสิบบาท
อันนี้
เป็นสองร้อยหกสิบแล้ว
สองร้อยหกสิบเราเหลืองบประมาณอีกกี่บาท
เจ็ดร้อยสี่สิบค่ะ เรายังเหลืองบประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบเราไปหาที่นั่งกินตอนมันร้อนๆกันก่อนดีไหม
เออเว้ย เราต้องเดินกินแหละดูท่าทางไม่มีที่นั่ง
งั้นตรงนี้เลย
เออกินตรงนี้แหละ
งั้นเอาง่ายๆ ขอไข่เต่าก่อนนะ
เออ เออชิมก่อนเอาตรงนี้วิวข้างหลังสวยด้วยแจ๋วเลย
อันนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นมันเทศกับมันม่วง
เอาโอ้ลูกเบลอเลย
ลูกใหญ่มาก
ไหนขอถ่ายก่อน
ลูกใหญ่มากอันนี้มันม่วง
โอ้โห สนั่นของโปรด
อืม ที่ออกกำลังกายมาคืออะไรกรอบมาก
ชีทเดย์ไงชื่อช่องเราชีทเดย์
อืม
เข้าใจป่ะ
อืม
<laughs>
ลูกหวานมาก
มุมมามาเราอะ <laughs>
กรอบอ่ะห้าสิบบาทกรอบมีประมาณสองหกแปดสิบลูกอะค่ะเอาให้ช่างภาพเลย
อืมลูกกล้วยอร่อยเลย
อืม อืมลูกใหญ่มาก
อืมตอนนี้ก็บรรยากาศดีนะพูดถึงแบบเหมือนเมืองเก่า มีก็นี่ตรงนี้ก็อะไรนะเป็ดย่างบรรทัดทองเอ้ยเป็ดย่างเออใช่เนี่ยมีดนตรีด้วย
โหดีจังอ่ะ
อืม
อืมตอนนี้เราอยู่ตรงซอยจุฬาสิบสี่นะคะ
เอานั่นมาลองชิมสักอันสิ
ถือให้หน่อย
ไม่ร้อนก็อร่อยแหละดูทรงแล้ว
นี่เราซื้อแบบเป็นมัทฉะมา
อืมอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ขนมไข่เตาถ่าน
อืม
ร้าน ถ้าอ่านไม่ผิดคือร้านหาบ
<laughs> เอาละชื่อเขาเหรอชื่อร้านเขาเหรอ
ใช่ใช่เจ้าใหญ่อืมน่าจะ เนี่ยค่ะ ร้านหาบเจ้าดังจากสงขลา
อ๋อมาจากใต้อ่ะ
นะ มาเจ้า
อืม อย่าปักต้อยนะอืม
นี่ค่ะ นี่คือแบบร้อนๆกิน แล้วเราจะดิบยังไงก่อน อีกกล่องนึงนี่เราซื้อฝาก
ลองลองกินไม่ดิบก็ได้เดี๋ยวค่อยไปดิบที่บ้านร้อนอยู่ปะ
เขาก็มีสองสี่หกแปดสิบชิ้น อุ่นๆอยู่
สิบชิ้น อ่า
อืมน่ากินไหมชิ้นใหญ่อยู่นะ หอม หอม
เอาไหม
เอากินอ่ะ เหมือนที่ไต้หวัน อืม
เป็นไง
โอ้เนยฉ่ำมาก เนยฉ่ำๆเลยอ่ะอ่ะลองกิน
อ๋อ
อ่า
อืม เหมือนเหมือน
อร่อยอร่อย
เหมือน เหมือนไส้เขาเป็นไส้เนยเค็มอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่เขามีเนยด้วยอยากลองอันเนี้ย
เหมือนเป็นไส้เลย แต่บางๆลองดิบดิ
อยากลอง ถ้ามันแกะยาก
หรือว่าเดี๋ยวไปดิบที่บ้านจะหกไหม
ไม่อยากกินเลยแบบร้อนๆอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ก่อน แกะยากนิดนึงอ่ะ
ไม่ได้บอกเขาว่าจะกินเลยมั้งเขาเลยให้มาอย่างงี้
ติดแน่นมากเลยไม่ต้องกลัวหกเลยนี่ได้แล้ว อันนี้มันเป็น ซอสมัทฉะโอ้ หอมมัทฉะแหละ
อืม
นะ ตรงไหม ว้าว
อืมเยิ้ม
ว้าว ว้าว อืม
ๆเป็นไง
หวาน หวาน
ก็ของหวานนะ ให้มันเปรี้ยวก็ยังไงอยู่
คือแบบ ถ้าสำหรับ คนเป็นเบาหวานอย่างเราเนาะ
ก็กินแหละ
มันรู้สึกว่ากินกินแต่ว่ามันหวานไป นิดนึง
กิน
โอเค
กินยาว
หอมอร่อย <laughs> เดี๋ยวกลับไปกินยานะ โอเค
อืม
เดี๋ยวเรา
เปรี้ยวอร่อย
ตอนนี้ ตอนนี้เราได้สองร้านแล้วนะคะ
เหลืองบอยู่
เจ็ดร้อยสี่สิบ
อ๋อ
เจ็ดร้อยสี่สิบบาท
อืม
เดี๋ยวเราก็จะ ซื้อไปกินไปนะทุกคน นะทุกคน ตอนนี้กำลังจะออกจากซอยจุฬาสิบสี่นะคะ เราก็เดินต่อไปไปหาเป้าหมายต่อไปตอนนี้เราได้สองร้านละ แล้วก็ใช้เงินไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบบาท เหลือ งบประมาณอีก เจ็ดร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ไอ้สองร้านนี้ก็ดูรีวิวมาใช่ป่ะ คนก็รีวิวอยู่ใช่ป่ะที่เรากิน
ไข่เต่าขนมไข่เต่าไม่ได้ดูมาแต่หาดูมา โอเคคนเริ่มเยอะแล้วนะทุกคนดูสิ เอ่อ ฝั่งนู้น สลับกล้องให้ดู นู่นฝั่งนู้น นี่ไงเจอแล้วเลเยอร์ของเรา อ้าวเขามีสองสาขา
อ๋อเจ้าเดียวกันใช่ไหม
เจ้าเดียวกันนะ ใช่ปะ เขามีสองสาขา ใช่เจอแล้ว เจอแล้วทุกคนร้านเค้กเลเยอร์นะคะที่เป็นช็อกโกแน้ำตกเจ้าดังมาแล้วมาแล้วเราเจอแล้ว
ได้นะ
สวัสดีค่ะ ว้าวมีแบบไหนบ้างหรอ
แบบ
สั่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงนะ
สตรอเบอรี่ลูกเบลเลอร์เลย
ใช่ค่ะ โอเค
ส่วนหน้ามันเหมือนกันทุกอันเลย
คะ
หน้าเหมือนกันทุกอันเลยใช่
หน้าเหมือนกัน
ใช่ครับหน้าเหมือนกันทุกอันเลยครับ
ไหมคะ อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีบางอันที่เป็นสามขีดสี่ขีดเพราะว่าเราจะชั่งตามน้ำหนักครับ
อ๋อหมายถึงสตรอเบอรี่ครับผม
ได้แล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้ค่ะอุ้ยลูกแม่ขอโทษ
ไม่มีครับมันเป็นหน้า
มันมีซอสเดียวใช่ไหมคะ โอเค
อ๋อเดี๋ยวจริงๆมันมีซอสตัวใหม่มาครับคุณลูกค้าแต่ว่าต้องไป
ซอสตัวใหม่
ซื้อที่หน้าร้านใหญ่ครับ
อ๋อ
มันเป็นของเป็นซอสนะคะ
ได้เดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะอันนี้แหละ
หยิบคำทำนายประจำวันเกิดให้หนูสองใบครับคุณลูกค้า
ทำทำนาย
อะไรนะ
คำทำนายประจำวันเกิดครับคุณลูกค้าเกิดวันไหนหยิบใบนั้นได้สองใบครับ
ขอดู อ๋อ คนละใบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ฉันเกิดวันไหนวะ
เธอเกิดวันจันทร์
เกิดอะไรอันนี้วัน
ไหนดูที กล้องมันก็ไม่ค่อยจะตามไปโอเค เราเกิดวันศุกร์เราเกิดวันศุกร์
อ๋อเราไปเปิดดูที่บ้าน
ไหนแล้ว ค่ะ
ใส่ถุงเดียวกันไปเลยนะคะ
จ้ะ
ได้ค่ะ เอาละร้านที่สาม
อันนี้กล่องเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบห้าบาทครับ
ไม่อ้วน
สามร้อยหกสิบห้าบาท
ขอดู channel นะคะ
จ้า
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ขอโอนแป๊บนึง ร้านนี้เราใช้งบประมาณสามร้อยหกสิบห้าบาทนะคะ
อ๋อมีมีสาขาใหญ่ด้วย ไม่เคยมาสักที
แต่ว่าอ๋อมันไม่ใช่สาขาใหญ่ครับลูกค้าจะย้ายหน้าร้านครับอาจจะไม่ได้มา
อ๋อ
อ๋อ
ขายเพราะว่ามันย้ายไปขาย
โอเค
อ๋อเลยไปอีกอ่ะ
ได้แล้ว
โอเคไป ดีมาไม่มีคนพอดี
เดี๋ยวเราเข้าไปหาที่กินกันนะ
ตามขึ้นมา
ขอโทษนะคะ
อีกอันหนึ่ง
โชว์
ฉันเห็นเขาเดินถือถือไอ้กุ้งเขารีวิวอ่ะ
อ๋อตรงไหนอ๋อ
กุ้งยำอ่ะ
ป้านีร้านป้านีอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ๋อที่ปนีเหรอ่ะ
ใช่
อ้าวสรุปก่อน
นี่เดี๋ยวสรุปตอนนี้ก่อนนะเรามาสรุปกันก่อน
เดี๋ยวเกินงบ
นะ
เดินไม่ถึงไหนแล้ว
นี่ ค่ะ <laughs> ได้ละตัวที่เราอยากมาซื้อเนาะเค้ก
งบจะหมดแล้ว
layer เอ่อสองกระปุกไซส์ S นะคะกระปุกละร้อยแปดสิบบาทเราซื้อสองกระปุกแล้วก็แยกซอสหนึ่งกระปุกก็ ใช้ เงินไปทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าบาท รวมกับเมื่อกี้ สองร้อย เมื่อกี้เท่าไหร่ละ <laughs> เออฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอคิดเงินก่อนนะคะ
เหลือเจ็ดร้อยเท่าไหร่นะตอนแรก
อ่า เมื่อกี้เราเหลือเงินงบประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบบาท เจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะคะ ซื้อเค้ก layer ไปสามร้อยหกสิบห้าบาท สามร้อยหกสิบห้าบาท ตอนนี้เราเหลืองบประมาณแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะทุกคน เราจะได้อีกสักกี่อย่างนะ ซึ่งตอนนี้นะ อยาก คุณคนนี้ค่ะ คุณคนนี้เขาอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
หรือมีอะไรที่อยากกินอีกนะที่ดูรีวิวแล้วแบบรู้สึกว่าต้องมาที่นี่แล้วมันต้องมาต้องโดนอะไรเงี้ย
กุ้งของ เออ จริงๆของเราอะจบแล้วนะ layer กับหาบจบแล้ว
อ๋อของ
สองอย่าง
ตัวเองดูมาแค่นั้นเหรอ
ใช่ เรามองแค่สองอันเอง
อ่าโอเคเดี๋ยว
ทีนี้เดี๋ยว
เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน
เดี๋ยวไปของคุณ ไป กุ้ง แช่น้ำปลาของป้านี อยู่ตรงไหนก่อนเนาะ อยู่ตรงไหนหนอ เดี๋ยว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเดินหากันก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามหา เราจะไปตามหา กุ้งแช่น้ำปลาป้านีนะคะ เออ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ไง นี่ไหม ร้านหมูกระทะ ร้านหมูกระทะตั้งอยู่ ใช่ไหม ใช่แล้ว หมูกระทะตั้งอยู่นะคะ นู่น หนึ่งนมนัวครับ หนึ่งนมนัวครับ
ไปเกี่ยวกันเลย
อยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้อยู่ซอยจุฬาสิบหก เราจะไปตรงไหนคะ ถ้าสั่งมานะคะ โอ้ยคนเยอะมากทุกคน ร้านหนึ่งนมนัวค่ะ คือเห็นเขารีวิวกันเยอะมากเลย
เหรอ
คนเยอะมาก
ขายอะไร ปังนม
อ่า ใช่ นมปังนม
ปังนมสด
ใช่แล้ว
ยอมแพ้
ใช่ คนเยอะมากเลยร้านหนึ่งนมนัว หนึ่งนมนัว ใช่ ทุกคน คือตอนเนี้ย เรากำลัง ตามหา ร้าน กุ้งแช่น้ำปลาป้านี อยู่ตรงไหนหนอ เราควร search หาไหมว่ากุ้งแช่น้ำปลาร้านป้านีเนี่ย เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่เจอก็ไม่เป็นไรเราก็เดินดูนี่แหละ
นี่ทุกคนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะคะ กินเยอะมาก โอ้ ว้าว
ไม่น้องเลย พอต้องแม่แต่ว่าผมรีบขนม มันจะดูเบียร์ดู
ว้าว
เนอะ
ฝั่งนู้น
เออโหดูแล้วดูโต๊ะเขาเต็มเลย
โอ้ จุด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 คนกินเยอะมาก เราเจอร้านจูนปังแล้ว จูนปัง
หวังก็ไหว
มีแมงกะพรุนด้วยแหละ
ก็
ทุกคน
เดินมาเดินเข้าไป
เหรอ จูนปังนมสด
ไม่เป็นไรหรอกก็เดินตั้งใจมาเดินเดี๋ยวค่อยเดินกลับก็ได้
โอ้ย
เยี่ยม
คิวเยอะมาก
โอ้โหคนมานั่งรอ
คนเต็มร้านครับ แล้วก็คิวเยอะมากครับ
ยอมแพ้ <laughs> อะไรที่มีคิวยอมแพ้
ขอผ่านครับไปเราไปกันต่อ คิวเยอะมากเลยทุกคน ร้านจูนปัง ไม่เป็นไรนะครั้งหน้าเราค่อยมาใหม่ ครั้งนี้เราผ่านไปก่อน อันนี้นะคะจุฬาสิบสองค่ะ เราจะไปตามหา ปัก เราจะมาตามหาร้าน ชาเย็น ที่ชื่อว่า ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน น้องอยู่ไหน เราเห็นนะมีคนซื้อไปแล้วอ่ะ ร้านน้องอยู่ไหนคะ อยู่ไหนหนอ ไม่ได้อยู่ข้างในนะใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้ก็ทะลุมาตรงนี้ได้นี่ไงเธอ กิน ของทะเลเนาะ อ๋อในที่สุด
นี่ไง
เราก็เจอแล้วครับ
<laughs>
ฉันจะกินชาเย็นทุกวันทุกคนมาแล้วเจอแล้ว
อ๋อ let's go กำลังอย น้ำเลย
อืม
อย่างร้อน
ตอนนี้เราเหลืองบอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ซึ่ง หากุ้งแช่น้ำปลาไม่เจอ แต่ว่า
เมียวเมียว
เดี๋ยวเราจะมากิน
<laughs>
ชาเย็น
ทาสแมวทาสแมว
ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน
ไปเข้าขอไปนั่งเย็นๆหน่อย
ใช่
แหม
อ่า
เหงื่อร้านไหล
ร้อนจังเลย
เอออย่างร้อน อ่า มีเสื้อขายด้วย
หมดเลยเก้าสิบบาท
เหลือเท่าไหร่
สองร้อยหกสิบห้าบาท
ค่าจอดรถอีกร้อย ไหนดูซิ
ฉันจะกินชาเย็นทุกวันเลยแล้ว
เออกะนั่งสักพักได้ไวจัง <laughs> กะนั่งสักพักหนึ่งได้ไวจัง
อะไรนะ คนเยอะด้วย
<laughs> ร้อน
เขามีเพลงเขามีเพลงของเขาด้วยนะ
เออ
Everyday ชาเย็น มาลองชิมกันนะทุกคนมาชิมกัน
ชิมเลย
ขอชิมก่อนเพราะว่ายังไม่ได้กินน้ำเลย
กินเลยกินเลย เออนั่งพักแป๊บหนึ่ง จะกลับแล้วพวกเรา แล้วก็ดีอะเหลือตังค์อยู่ร้อยหนึ่งใช้ตังค์รู้จักเก็บรู้จักเหลือ
เหลือสองร้อยก็บาทสี่สามร้อยเจ็ดสิบห้านี้เก้าสิบก็เหลือ
ใช้เงิน
ฮะ
ฮะ สามร้อยเท่าไหร่นะ
<laughs> สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทใช้ไปเก้าสิบบาท ก็เหลือ เท่าไหร่คะสองร้อยเจ็ดสิบห้าสองร้อยเออ เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะสามร้อยเจ็ดสิบห้าก็ต้องเหลือเป็นสองร้อยแปดสิบห้าบาท อุ้ยเขามีมาการองด้วยอ่ะ
มากระลองคืออะไร
มาการอง
อ๋อ
ไม่นะชิมนะทุกคนอืม ฮอกไม่ได้หวานมากนะ อืม ไข่มุกเขาแบบดีอ่ะ มันเป็นเหมือนสาคูเม็ดเล็กๆอะนุ่มมากนุ่มแบบไม่ต้องเคี้ยวเลย อืม
ไปเรา มีคนเขารอเข้าแล้วเราออกกันไหม
อืม ไข่มุกเต็มเลย
อืม อยากกินชามีแต่ไข่มุก
อืม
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 อืม อืม
อืม อืม
อืม โอเค
ดีดีอ่ะดี โอเคอร่อยมาก มากินนะ
โอเค
ไป
ไป let's go
แล้วก็คิดว่า ไม่เอาค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน ชื่นใจยัง ไม่ได้กินของหวานนานมาก ดีอ่ะ เราซื้อกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ซื้อไปฝากต๊อบอ่ะ
อ๋อโอ้โหกว่าจะถึงบ้านละลายหมด อยากน้ำแข็งเหรอ
อืมเดี๋ยวลองดู เราซื้อไปฝากน้องต๊อบแล้วนะ ดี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 โอเค ค่ะ ค่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ น้ำ ขนมล่าสุด ได้แล้วค่ะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
มาจบข้าวมันไก่เฉย ไปไหนก็กินข้าวมันไก่
อันนี้เรา เราจะกลับกันแล้วนะคะก็กลับมาที่จอดรถสเตเดียมวันครับ น่าจะราวๆสองชั่วโมงนะ เรากำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรีวิว เค้ก layer ต่อที่บ้านเนาะ มันร้อนมากเลย ไม่ไหว จะเป็นลมแล้วหิวข้าวด้วย